กูมาทวงตังค์เอาตังค์คืนกูมาแหละ
ผมบอกมาแล้วนะจ๊ะ
ไตสูงขนาดนี้ทำไมยังสั่งจ่ายอีก
พี่หมอคงอยากจะถามไหมว่าไหมกับฮาร์ทเป็นอะไรกันใช่ไหมคะ
น้องไม่เป็นไรหรอกมึงดูจากสภาพเมื่อคืนแล้วคงต้องเป็นลูกรักของพระเจ้าแหละ
มึงอะน้องฤทธิ์มึงได้ไปเยี่ยมเขายัง ก็ผ่าตัดกับอาจารย์ศักดิ์ใช่ปะมึงอยู่กับแฟนเหรอ มึงรู้จักน้องที่ชื่อต้อนปะ
มาร์ติน แต่สภาพพยาบาลทุกคน
ต้องรวมหัวกันทำอะไรแน่ๆ แล้วแกจำเคสลุงแก้วได้ใช่ปะ ว่าเรื่องเนี้ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกัน
น้องใหม่ไม่สะดวกใจไม่ต้องอธิบายพี่ก็ได้นะครับพี่เสียใจด้วยนะครับ น้องใหม่
เราคงจะได้อยู่กับแม่ในวินาที
น้องเป็นไงบ้างวะ น้องเขาก็ดีขึ้น ไหนๆก็อยู่กันพร้อมหน้าแหละ แต่ถ้าสมมตินะ ถ้ากูเป็นอะไรไป
มาได้หลายรอบละ เป็นในพ่องวันนี้มึงจะมีตังค์คืนกูก่อนก็อู้กันแล้วแบบเจ๊ก้าว่ามึงจะ